สวัสดีครับผมชื่อกล้องอาาักรัศนิติพลครับหลายคนอาจคุ้นหน้าผมในฐานะพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน มีโอกาสได้สัมภาษณ์นักธุรกิจที่เก่งๆและประสบความสำเร็จหลายๆคนครับเลยทาให้ผมมีไฟชอบในการทําธุรกิจและอยากให้ทํทธุรกิจครับผมก็เลยมีโอกาสได้ทําอีกหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่อย่างชาโตเดอร์เจมส์ธุรกิจวอเตอร์สปอร์ตอย่างพีน่าเวกับมีโอกาสได้ทําธุรกิจเครือข่ายที่มีชื่อว่าอินดีมและก็มีโอกาสที่ทําอีกหลายๆอย่างครับเพราะผมชอบในการทําธุรกิจและผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตอนนี้ครับทุกๆคนควรจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอาชีพเดียวไม่เพียงพอครับเพราะ ยุคใดเหมาะที่ทำธุรกิจได้เท่ากับยุคนี้แล้วครับขอให้คุณมีเพียงแค่อย่างเดียวครับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ครับเราตั้งใจที่จะเป็นอาชีพที่2ธุรกิจที่3เป็นกระเป๋าตังก์อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับทุกคนครับเพื่อทุกคนมีรายได้นำไปดูแลตัวเองดูแลครอบครัวและทำตามความฝันให้เป็นจริงครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผมอยากให้ทุกคนฮะ มีอาชีพที่2มีรายได้ที่3ครับแม้ว่าจะไม่ใช่อินดีมก็ตามครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงก็คือนวตัตก,กรรมของโลกใบนี้ครับเขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราก้าวตามผันหรือเปล่าและปี2 5 6 5นี้ครับผมเชื่อว,ว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายครับเรื่องที่เราไม่คาดฝันอาจจะเกิดสุดทิ่ก,ก็ได้โอไมคอนหรือโควิดที่เราจะเกิดขึ้นอาจจะเข้ามาอีกระลอกก็ได้ครับแต่สำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะตับมือกันไว้ครับ และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จด้วยกันครับขอให้ทุกท่านเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันครับ